สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ขอบคุณ FC สวัสดีพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องกดไลค์2แค่3แค่ให้ผมแน่ครับเด้อ ใช้คลิปพี่น้องนะครับนี่ คือเนี่ยเอาโอกาส พี่น้องของเรา เนาะนะครับผม ขอท้าทำต้นตะกบพี่น้องครับคือเก่าเหมือนเดิมนะกดตามส้มรอ บ่รอกินสวย ผมขอท้าทำ เนาะมันก็ต้องเห็นหน้า นะครับขอบคุณ FC ทุกท่าน ให้จากปังงอกปังงาไม่ว่าอยู่ ทำงานอยู่ประเทศ ลาวประเทศ ญี่ปุ่นเกาหลีใต้ เกาหลีเหนือ เนาะผมอยู่ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับขอบคุณพี่น้องขอให้ ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณกดติดตามช่องกลุ่มตามแน่ครับว่าช่องข้างหลัง เนาะ ครับผม ขอท้าทามต้นไม้รับน้องเนาะนะครับ ครับว่าเลขของกลุ่มตามอ่านหรือบ่อ่านนะครับตามแต่ ภายนอกมีโซกีครับน้องครับมีถึกแน่บ่ถึกแน่นะครับเด้อ บ่จีบ่ปลา ขอบคุณกดแซ่ผม2แซ่3แซ่ นะครับขอบคุณพี่น้อง จากบ้านนอกสะเล่าอีสานคือกัน นะครับ เรื่องพ่อเรื่องแม่คือกัน นะครับผม ครับขอบคุณ ท่านพี่น้อง FC จาก ดู ทำการทำงานดีหาเงินหาข้ามส่งให้พ่อให้แม่เนาะนะครับมาเบิ่งชาถ้ำบ้านน้องกลุ่มตามดู ผมอยู่คนเดียวผมไปใส่พี่น้องนะครับผม ขอบคุณพี่น้อง มาจะมาฟังในการน้องกลุ่มตาม Channel นะครับผมเจ้าของคลิปช่องจีตอก เป็นด้าพี่น้องคนต่างคนอดีตไปผิดจำนาน น้องกลุ่มตาม Channel ขอกลับกลุ่มกลุ่มหัวจักจึงสวย ตึ้งตื้มใบห้ามใจบุ้มพำ ลูกสาลาตาไว้คือให้กับมีแมน มีโชคมีชัย ขอกลับกับกลุ่มก้มไม่หัวจะค่ำนะครับเนาะอีสานบ้านเฮาเนาะกินเขียดกินโกบกินผักแง่ภาษาผู้เฒ่านี่แหละครับเนาะ ขอบคุณพี่น้องกดติดตามอีกครั้งหนึ่งนำครั้งหนึ่งนะครับ2แค่2แค่4แค่กดไลค์1แค่ให้ผมขอรับขอเป็นเพื่อนหน้าเฟซเท่านั้นเนาะนะครับประมาณ ไลน์กลุ่มนะครับ เบิ่งเบื้องหลังช่องยูทูบเบอร์น้องตูมตาม Channel ว่าช่องติ๊กต็อกเนาะนะครับผม ขอบคุณพี่น้องทุกท่าน ขอประกาศถามหา ขอบคุณ ถืกเลขแน่ก็ถืกแน่แหละพี่น้อง มือถือบ่ต้อง <coughs> นี่ครับ ขอบคุณพี่น้อง ใครถืกเลขแล้ว ผมรับเงินนี่ เอาเหล้าไปหาหมอ ค่าน้ำมัน ค่ารถ ค่าลา คือผม ตัวซอยคนพิการนำเด้อครับผม ซอยทำบุญทำทานคนพิการคือกันนะครับ ครับ ขอบคุณพี่น้อง ผมดีใจ ขอรับเป็นเพื่อนเด้อ หน้าเฟซบุ๊กแน่ หน้าต้องยากกัน ต้องฮักกันนานๆ ฮักกันเป็นเสี่ยว ฮักกันเป็นเพื่อนเด้อ หน้าพี่น้องคือกันนะครับน้อง คนดีทำดี ดีชั่วดีชั่ว อ้ายบาปบาปหนา ดีฉากันนาหิ สิจิตานัง ให้อภัยกัน ต้องลองกัน ฮักกันนานๆ นะครับผม ขอกราบว่าสวัสดีครับ